ชวนคุณผู้ชมร่วมฟื้นฟูขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยนะคะ ศูนย์การค้าห้างสรรพสินค้าในกลุ่ม The Mall Group ค่ะต้อนรับลูกค้าด้วยการเพิ่มสิทธิพิเศษสำหรับผู้ที่ถือบัตรเครดิต เอส ซี บี เอ็ม Visa เอส ซี บี รวมถึงบัตรเครดิตซิตี้รับบัตรกำนัลคูปองส่วนลดร้านค้ารวมสูงสุด สามพันสองร้อย บาทค่ะ มีร้านค้าชั้นนำที่ร่วมรายการจำนวนมากนะคะ ได้แก่ มูจิ เอช แอนด์ เอ็ม Pomelo Cotton On Uniqlo เอ ทู แซด ซี ซี ดับเบิล โอ Charles and Keith คุ้มมากกว่าเดิม รับบัตรกำนัลรวมมูลค่าสูงสุด สองพันเจ็ดร้อย บาท ส่วนสายกินจากร้านอาหารในศูนย์กรูเม่อีทที่ร่วมรายการนะคะ เช่น Nice to Meet You Sizzler แก้วแกงใต้ เอี่ยวไทย เทนโจ แชงกรีล่า แหลมเจริญซีฟู้ด แสนยอด กับข้าวกับปลา เกรฮาว หัวเส้งหง โมโมพาราไดซ์ อิ่มคุ้มสุด รับบัตรกำนัลรวมสูงสุด ห้าร้อย บาท สิทธิพิเศษแทนคำขอบคุณและเป็นกำลังใจในการร่วมกันฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะ พบกับ The Mall Shopper Return ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ศูนย์การค้า The Mall และ The Mall Life Store ทุกสาขา ติดตามรายละเอียดได้ผ่านทาง Facebook The Mall Thailand ค่ะ
พักกันก่อนครู่เดียวค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามการเรื่องของการเดินหน้าในการฉีดวัคซีนเข็มที่สามในสหรัฐอเมริกา